วันก่อนเนี่ย ไปนั่งทำวัดที่วัดวังหินนะ พอเดินออกมาจากประตู โยมก็เข้ามาทักทาย บอกว่าเสียงอาจารย์ เบามากไม่ได้ยิน ใน YouTube ขนาดเอาเสียงขึ้น สุดแล้วก็ยังเบาอยู่ ก็ พอดีก่อนหน้านี้สักอาทิตย์นะ ไมค์ตัวเดิมมันเสีย ที่ใช้อยู่นะ ใช้มายาวนานหลายปี เซนสไนเซอร์ ที่วัดวังหินให้มา เสียไป ก็เลยทำให้ ใช้ไมค์อื่น เสียงมันก็เลย drop ลงไป เพราะว่าปกติเนี่ยอาตมาก็เสียงเบาอยู่แล้วนะ ที่จริงคงไม่ได้เป็นที่ไมค์สักเท่าไหร่หรอก เป็นที่อาตมานี่แหละนะ เมื่อวานก็เลย ขอไมค์ใหม่จากพระอาจารย์มา ท่านปู่ชาญก็ กุลีกูจอไป หาไมค์ใหม่มาให้นะ ของสื่อสตินะ ก็เลย เสียงอาจจะดีขึ้นมั้งนะ สื่อสติ จึงเรื่องของการ ทำงานเผยแผ่นี่ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ บางทีเราก็มองแต่องค์ประกอบอย่างอื่น มองเรื่องหลักธรรม มองเรื่องบุคลากร มองเรื่องการประพฤติปฏิบัติต่างๆ แต่จริงมันก็ต้องไปทั้งองค์คาพยพนะ เรื่องการศึกษาการเผยแผ่สังคมสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์การปกครอง ต่างๆ โดยเฉพาะการเผยแผ่เนี่ย อุปกรณ์ ทุกวันนี้ก็เรียกว่า มันเป็นยุคของ ยุคโซเชียลเนาะ นะ ดังนั้นการทำงานมันก็ กองขวาง มันก็ ทำให้คนได้เข้าถึงง่ายยิ่งขึ้นนะ ทุกวันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนอภิธรรมอะไรต่างๆ การฟังเทศน์ฟังธรรม ไลฟ์สดต่างๆ แม้กระทั่งอยู่ในต่างประเทศอย่างนี้ คนก็ยังสามารถที่จะ ฟังธรรม สามารถเรียนออนไลน์ได้ เห็นมีการเปิดสอนหลายอย่าง เรียนพระไตรปิฎก เรียนบาลีออนไลน์ เรียนพระอภิธรรมอย่างนี้ มันเป็นยุคที่คนนั้นเข้าถึง สิ่งเหล่านี้ได้ ง่ายนะ อันนั้นนี่ บางที เราก็มองข้ามไปนะ ทำยังไงภาพมันจะเห็นชัดทำยังไงเสียงมันจะฟังได้ชัดอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ต้อง พร้อม เป็นเรื่องที่มันต้องมีว่างั้นเถอะเป็นปัจจัยที่ เราต้องทำให้มัน สมบูรณ์ขึ้นมานะ สิ่งเหล่านี้นี่ก็ เป็นเรื่อง ที่ว่าช่วยในการ เผยแผ่ ในการให้เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมได้สวดมนต์ได้ พัฒนาตัวเอง ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนั้นนี่ สื่อนี่ก็คือเสียงที่สื่อสารออกไปนะ ก็จะเป็น ในสองด้านก็คือ ผู้ส่งสารกับผู้รับสาร นะ ในสื่อสารนี่ ก็คือเป็นสาระนะเป็นสาระ แต่ว่าที่นี่พระอาจารย์ท่านเมตตาตั้งให้สื่อสาร สอสลาสระอานอหนู ต่อเต่าสระอิกลัน เป็นภาษาสันสกฤต ถ้าภาษาบาลีก็เป็นสันติ สื่อสันติ ก็หมายความว่าเป็น ความสงบนะ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขเกินยิ่งกว่าความสงบไม่มี เป็นความหมายของชื่อของพระนิพพานนะ ที่มันสงบจากกิเลสทั้งหลายนี่ อันนั้นอะไรก็ตามที่ มันสื่อออกไปมันก็ก่อให้เกิดความสงบสันติ ภายในนะ อันนั้นผู้รับสารก็ เช่นกัน ผู้รับสารก็นำไปประพฤติปฏิบัติก่อให้เกิดความสงบ ภายในของเรา นะอันนี้ก็เราก็ คัดกรองเลือกสรรสิ่งที่มันก่อให้เกิดประโยชน์กับ เราเองนะ เมื่อคืน มีญาติโยม ส่งคำถามฝากมานะ ก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัตินี่แหละ ว่า นั่งอยู่เนี่ยตัวมันโค้งมันงอลงไป นะหน้านี่แทบจรดกับ เข่าจดกับพื้นนะ ไม่สามารถที่จะฝืนมันขึ้นมาได้ นะ อาการอย่างนี้ก็บางคนก็อาจจะเป็นนะ บางคนก็อาจจะตัวโยกตัวโค้งตัวมันงอลงไป ไม่ได้ รู้สึกตัวในตอนนั้นนะ ครูบาอาจารย์บางท่านนี่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ย เวลาท่านนั่งเนี่ยศีรษะท่านนี่จดพื้นเลยนะข้างหน้านี่ ซึ่ง ถ้าปกตินั่งธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้หรอก นะตั้งใจทำเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นเนี่ย มันเป็นตอนที่นั่งสมาธิตอนที่ทำสมาธิ มันลงไปของมันเอง อย่างนี้ก็มีนะ อาการอย่างเงี้ยมัน เป็นอาการของอะไร นะบางทีก็เป็นอาการของวิบากขันธ์ คำว่าวิบากขันธ์นี่ก็หมายความว่าเป็นผลนะ เป็นผล ที่มันเกิดขึ้น บางทีเราก็ไม่สามารถไปแก้ได้นะ มันต้อง ดูมันไปนั่นแหละ หรือว่าบางทีก็เป็นอาการที่ธาตุมันทำงาน บางทีนั่งสมาธิแล้วมันรู้สึกหนัก เหมือนคนเอาอะไรมาทับไว้บนบ่าบนร่างกายอย่างนี้ ปฏิบัติไปมันหนัก มันโน้มลงโน้มลงตัวเนี่ยมันหนักนะ แต่อาการที่ธาตุดินมันทำงานนะ บางทีบางคนก็ นั่งแล้วก็ ร้อนนะเหงื่อไหลนะ ทั้งที่อากาศก็เย็นสบายนี่แหละ บางคนก็ต้องเปิดพัดลม2ตัว3ตัว มันร้อนนะ อันนี้เป็นอาการธาตุที่ธาตุไฟมันทำงานนะ ตัวธาตุไฟมันกำลังปรับสมดุลธาตุของมัน บางคนก็ตัว หนักตัวเบาตัวโยกตัวโคลงเนี่ยธาตุลมก็ทำงาน นะอันนั้นก็สังเกต อาการธาตุอย่างนี้แหละเขาเรียกว่ามันเป็นอาการธาตุมันปรับตัวของมัน ปรับสมดุลของมัน เพราะอย่าลืมว่าตัวร่างกายของเรานี่มันเป็นอัพยากตธรรมนะ เป็นธรรมที่มันนอกเหนือจาก กุศลธรรมแล้วก็อกุศลธรรม ตัวอัพยากตธรรมเนี่ย ในกระทั่งนิพพานเองก็เป็นอัพยากตธรรม เป็นธรรมที่มันนอกเหนือจากกุศลอกุศลเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อมันเป็น อัพยากตธรรมเนี่ยเป็น ในส่วนของวิบากนะ มันไม่สามารถที่จะเข้าไป ปรับปรุงจัดการแก้ไขได้นะ เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของมันอย่างนั้น นั่นสิ่งที่เรา ควรกระทำก็คือการ ยอมรับมันแค่นั้นแหละ บางทีเราก็อยากจะให้มันหายเรารู้สึกว่านั่งแล้วมันน้ำลายไหล รู้สึกหงุดหงิดนะ รู้สึกรำคาญ หรือว่านั่งแล้วตัวมันหัวมันทิ่มลงไปอย่างนี้แหละ มันสับประงกอยู่มันหัวทิ่มลงไปพยายามฝืนมัน มันตัวหนักอย่างเงี้ยนะตัวอื่นเวลาอื่นก็ไม่เป็น มาเป็นตอนเวลาที่มันนั่งนี่นะ บางคนก็น้ำลายไหลอย่างที่ว่าให้ฟังนี่แหละ อยู่ปกติก็ไม่เป็นไร พอนั่งไปพอ จิตมัน จะน้อมๆเข้าไปในสมาธิหน่อยก็น้ำลายไหลออกมาเนี่ย นะ นั้นก็กลับมาดูใจตัวเอง ดูความไม่พอใจอะไรดูความอยากให้มันหาย อยากให้มันดีอย่างนี้ นั้น ในขณะที่วิบากมันส่งผลเราไปแก้ไขไม่ได้นะ ทำได้แค่ยอมรับผลที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเอง มันจะเจ็บจะปวดจะเมื่อยจะมึน จะปวดท้องจะท้องเสีย นะจะปวดหัว บางทีก็ร้อนบางทีก็หนาวขึ้นมา บางทีก็ตัวหนักบางทีก็ตัวเบาขึ้นมา นั้นเราอย่าไปวิ่งวุ่นไปจัดการแก้ไขมัน ดูมันเฉยๆนี่นะ ดูมันทำงานนั่นแหละดูวิบากกรรมมันส่งผลนะบะ นะ มันส่งผลตอนประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันดีแล้ว ดีกว่ามันไปส่งผล ตอนที่ เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัตินะ แต่มันไปส่งผลตรงนั้นตอนนั้นนะมันเยอะ มันเยอะ บางคนป่วยประสบอุบัติเหตุไปดูเถอะที่โรงพยาบาลนะ ปกติเราอยู่โลกของเราข้างนอกเนี่ยเราก็ปกติดีนะ แต่พอเราไปโรงพยาบาลอย่างเนี้ย หมอนัดบ้างไปเอายาบ้างไปตรวจเช็คโรคบ้าง เราจะเห็นคนป่วยคนเจ็บนี่เต็มโรงพยาบาลเลย นะ อันนั้นนะคือวิบากมันส่งผล ไอ้ตอนที่เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัตินั่นแหละมันหนักหนาสาหัสอย่างนั้นนะ ยิ่งถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของกรรมอย่างนี้ ก็ยิ่งปล่อยทำให้เราทุกข์ ไปกับความเจ็บ ปวดเจ็บป่วยเหล่านั้น อันนั้นการที่เราได้มาเฝ้าศึกษาสังเกตเรียนรู้มันอย่างเงี้ยดีแล้ว มันจะเป็นยังไงก็ดูมันเถอะ เราป่วยตรงเนี้ยดีกว่าเราไปนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ไปป่วยอยู่ที่บ้าน ไปป่วยอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครดูแลตั้งใจเรา มีแต่ยาภายนอกแต่ว่ายา ธรรมโอสถภายในนี่เราไม่ได้ดูมัน เราก็นอนป่วยติดเตียงไป นอนฟุ้งซ่านไปนอน ทรมานไป อันนั้นน่ะลำบากละ เป็นเรื่องลำบากของชีวิตละ แต่ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ กรรมที่มันเป็นกรรมเบามันก็กลายเป็นอโหสิกรรมไป กรรมที่มันเป็นกรรมหนักก็กลายเป็นกรรมเบาไปอย่างนี้ นะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราไม่ไปต่อกรรมนั่นแหละ เราแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขา บางทีเราก็เคยไป ทำร้ายคนมานะ เคยไปฆ่าคนโน้นคนนี้มาไปทำร้ายเขาไปว่าให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมา อิจฉาริษยาเบียดเบียนกันอยู่อย่างนั้นมา นั่นพอกรรมมันส่งผลนี่ มันก็ เป็นผลของมันที่เราพึงได้รับมาแหละ แต่ว่าเราไม่ไปต่อกรรมกับมันทีนี้นะ เหมือนกับว่าเราทำงานเรามีเงินใช้หนี้เขาอะแหละ นั้นบุญคุณคุณงามความดีต่างๆที่เราได้ มีโอกาสศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัติเนี่ย มันเป็นการใช้หนี้เขา อย่างเร็ว เป็นการใช้ต้นใช้ดอกเขา นั้นเราก็ ยอมรับมัน ส่วนใช้ก็ใช้ไปขณะเดียวกันแล้วก็ไม่ สร้างกรรมต่อไม่ก่อกรรมใหม่นะ นั้นการที่เราไปทุกข์ทรมานเดือดร้อนวุ่นวายดิ้นรนกับมัน ก็เหมือนกับว่าเราไปสร้างกรรมต่อไปก่อกรรมใหม่ ทีนี้มันก็ต้องมาชดใช้กรรมเดิมอีกละทีนี้ ก็ไม่จบอีกนะ กิเลสกรรมวิบากมันเป็นวัฏฏะสงสารอยู่ในใจเรานะ มีกิเลสก็สร้างกรรมพอมีกรรมก็รับผลมันคือวิบาก มีวิบากมาก็ไม่รู้เท่าทันก็กลายเป็นกิเลสให้เราสร้างกรรมอีกทีนี้ ก็ไม่จบ นั้นเราก็ตัดวงจรตรงนี้ วงจรที่มันอุบาทตรงนี้ออกมา จากจิตใจเรา ในการที่เราไม่ไปสร้างกรรมต่อไปก่อกรรมใหม่ นะ กรรมที่มันเป็นส่วนวิบากก็ใช้ไปนะ อย่างองคุลิมานอย่างนี้ดูง่ายๆนะ องคุลิมานเนี่ย นะ นั้นในส่วน วิบากท่านก็รับผลเต็มๆนะ ตอนที่ท่านฆ่าคนเนี่ยแม้ว่าท่านไม่ได้มีเจตนาในการฆ่าเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นการพรากชีวิตนะ เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วอย่างนี้ พอท่านไปเดินบิณฑบาตเนี่ย แทนที่ท่านจะได้ก้อนข้าว ก้อนขนมเหมือนอย่างที่เราท่านได้กัน แต่ท่านได้กลับได้ก้อนหินก้อนดินก้อนกรวด ได้ท่อนไม้บ้าง ก็เอาท่อนไม้ขว้างบ้างหัวแตกหัวเลือดอาบมาบางที ไปบิณฑบาตก็ได้เลือดกลับมาเห็นไหม นั่นคืออะไร นั่นคือวิบากที่มันส่งผลนั่นแหละ และมันส่งผลเดี๋ยวนั้นด้วยนะ ยิ่งบรรลุเป็นพระอรหันต์โดยแล้วเนี่ยก็ยิ่งวิบากหนัก เจ้ากรรมนายเวรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตามมา อย่างฉับพลันทันทีเลยแหละ แต่ถามว่าใจท่านทุกข์ไหมใจท่านก็ไม่ได้ทุกข์นะ เห็นอยู่ว่าร่างกายมัน ทรมานมันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันมึนอย่างนั้น นะแต่ท่านก็ไม่ได้อะไรกับมันทางด้าน จิตใจนะ ก็รู้แล้วมันก็เป็นวิบากที่เราเคยไป ฆ่าล้างเผาแกงเขาไว้ นะพวกญาติเขาที่เหลือลูกหลานเหลนโหลนเขาก็ มาประทุษร้าย ดังนั้นนี่มันเป็นผลของมันอย่างนั้นนะ นั้นเราก็ทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้ ยอมรับมัน นะมันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นหรอก ดังนั้นก็ทำหน้าที่ได้แค่รู้มันนี่แหละ ศึกษาเรียนรู้ยอมรับมัน มีสติสัมปชัญญะในการ ที่จะรู้เท่าทัน มีสภาพจิตที่มันเข้มแข็งขึ้นมามีความภาคเพียร มีความอดทนมีความขยัน ในการที่เรา เฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าศึกษามันอย่างนั้น นั้นกรรมต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายออกไป ในช่วงรับผลของความเผ็ดร้อนเนี่ยเราก็ต้องทำใจหน่อยละ ทำใจคือปรับใจเรา อย่าไปเดือดร้อนดิ้นรนวุ่นวายอะไรกับมัน อย่างมากก็แค่ตายนั่นแหละคนเราไหนๆมันก็ตายอยู่แล้ว คือถ้าเรารับวิบากไปถ้ามันหนักหนาสาหัสมากมันก็แค่ตายแค่นั้นเอง งั้นเราจะตายยังไงตายด้วย คนที่รู้เท่าทันคนที่มีสติคนที่มีความสุข หรือว่าจะไปอย่างคนที่มีความทุกข์ นั่นอยู่ที่เราเลือกเอาละทีนี้ นะดังนั้นก็ขอให้เรา ตั้งมั่นอดทนแค่นั้นแหละทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ นะนั่นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน